มีใครไปใช้บริการมาแล้วบ้าง เพราะเรายังคงอยู่ในช่วงรถไฟฟ้าฟรี รถเมล์ขสมกฟรี เพื่อช่วยกันในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่นะครับ 7 วันนับจาก 25 มกราคม จนถึง 31 มกราคม 68 ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยค่าฝุ่นก็ถือได้ว่าดีขึ้นมากนะครับ จากของเดิมอยู่สีแดงก็มาเป็นสีเหลืองแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยอานิสงส์ที่ตามมาด้วยเนี่ยหลังจากมีการเปิดใช้รถไฟฟ้าฟรีเนี่ยนะครับ คือปริมาณผู้โดยสารพุ่งกระฉูดคุณผู้ชมฮะ อย่างวันแรกที่ผ่านมาเนี่ยคือ 25 มกราคมเนี่ยนะครับจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นถึง 45% เลยนะครับ โอ้เยอะมากคุณผู้ชมฮะ แล้วถ้าเกิดท่านไปใช้บริการ โดยเฉพาะสถานีที่เป็นการเชื่อมต่อที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เช่นจากใต้ดินมาบนดินจากบนดินไปใต้ดิน โดยเฉพาะสถานีอโศกสุขุมวิทเนี่ยแน่นสุดๆเลยครับ แล้วทีนี้เองเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกได้ว่ามีพี่น้องประชาชนหลายคนที่เขาอยากจะนั่งรถไฟฟ้า แต่ค่าบริการของเดิมนั้นอาจจะแพงเกินไป เพราะฉะนั้นพอให้ใช้ฟรีเนี่ยก็เลยมาใช้บริการกันได้มากขึ้น แล้วขณะเดียวกันตัวเลขเบ็ดเสร็จนะครับของวันแรกก่อนนะ 25 มกราคมเนี่ยมีผู้มาใช้บริการรถไฟฟ้ารวมทุกสายทุกสีคือ 1,630,000 คนนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง 45% แล้วสายที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นมามากที่สุดเนี่ยคือสายสีทองฮะที่เชื่อมไปยังไอคอนสยาม แล้วขณะเดียวกันรองลงมาก็คือสายสีเหลืองกับสายสีชมพูนะครับ ทางคุณสุริยะรัฐมนตรีคมนาคมก็บอกนะครับที่มองว่าเอ๊ะตกลงคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเนี่ย ทางด้านของคุณสุริยะก็มองแบบนี้นะครับคือพี่น้องประชาชนที่ได้มาใช้ประโยชน์ก็แฮปปี้กันหมดไม่ทราบว่าใครมีประเด็นอะไร นักข่าวก็สอบถามต่อเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์การใช้งบประมาณที่แก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดไหมคุณสุริยะก็ตอบว่าตัวเลขชัดเจนอยู่แล้วจากทางสนข.ครับมีกล้องวงจรปิดของกทมเช็คได้ว่ามีการใช้รถยนต์ลดลงแสดงให้เห็นว่ามาตรการนี้ทำให้พี่น้องประชาชนใช้รถยนต์ส่วนตัวลดลงนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างท่านไหนไปลองใช้บริการรถไฟฟ้าฟรีมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างติดใจไหมอยากจะให้ต่ออายุมาตรการไหมหรือว่าถ้าเกิดคงไม่สามารถต่ออายุเป๊ะๆฟรีทุกสายทุกสีได้แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิด20 บาทตลอดสายตลอดสีล่ะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ